คำว่าตกในภาษาเกาหลีนะคะ ก็จะมีหลายคำ คำแรกเลยค่ะ 떨어졌어요 อันนี้ใช้กับสิ่งของตกหล่น คนตก หรือการสอบตก 휴대폰이 떨어졌어요 มือถือหล่นค่ะ 사람이 계단에서 떨어졌어요 사람 ก็คือคนนะคะ 계단에서 ก็คือที่บันได จะแปลว่า คนตกจากบันไดค่ะ 시험에 떨어졌어요 อ่า 시험에 떨어졌어요 อันนี้จะแปลว่า สอบตกค่ะ ต่อไป 빠졌어요 อันนี้ใช้กับการตกน้ำ ตกหลุม และก็การตกหล่นนะคะ 콩이 물에 빠졌어요 คงแปลว่าลูกบอลนะคะ 물 ก็คือน้ำ อันนี้จะแปลว่า ลูกบอลตกลงน้ำค่ะ 콩이 구멍에 빠졌어요 อ่า 구멍 ก็คือหลุมนะคะ อันนี้จะแปลว่า ลูกบอลตกลงหลุมค่ะ 이름이 빠졌어요 이름 แปลว่าชื่อนะคะ อันนี้จะแปลว่า ชื่อตกหล่นค่ะ หรือจะใช้กับ 사랑에 빠졌어요 อันนี้จะแปลว่าตกหลุมรักนะคะ ต่อไปฝนตกหิมะตก ใช้คำว่า 와요 แล้วก็ 내려요 비가 와요 ฝนตกค่ะ 눈이 와요 หิมะตกค่ะ 비가 내려요 อันนี้ความหมายก็คือฝนตกเหมือนกัน แต่จะเป็นตกแบบฝนโปรยลงมาค่ะ 눈이 내려요 눈 ก็คือหิมะนะคะ อันนี้ก็จะแปลว่าหิมะตกหรือหิมะโปรยลงมาค่ะ ต่อไป 추락해요 อันนี้จะแปลว่าการตกการร่วงใช้กับอุบัติเหตุ 비행기가 추락했어요 เครื่องบินตกค่ะ 작업자가 추락했어요 อ่า 작업자 ก็คือคนงานนะคะ อันนี้จะแปลว่าคนงานตกค่ะ 건설 현장에서 작업자가 추락했어요 อันนี้จะแปลว่าคนงานตกจากที่สูงในไซต์งานก่อสร้างค่ะ ต่อไป 낙석 อันนี้จะแปลว่าหินตกนะคะ ใช้พูดแล้วก็เขียน 산길에 낙석 조심하세요 อ่า 산길에 낙석 조심하세요 산길 ก็คือถนนทางภูเขานะคะ อันนี้ก็จะแปลว่า ระวังหินตกบนทางภูเขาค่ะ ส่วนถ้าเป็นป้ายเขียนเราจะเห็นว่า 낙석 위험 จะแปลว่าอันตรายจากหินตกนะคะ หรือ 낙석주의 อ่าที่แปลว่าระวังหินตกค่ะ ค่ะขอเพิ่มอีกสองคำนะคะคำที่แปลว่าตก อีกคำหนึ่งก็คือ 낙하하다 คำนี้จะแปลว่าการตกลงมานะคะ ใช้แบบเป็นทางการนิดนึง 부품이 낙하했어요 낙하했어 แปลว่ามันตกลงมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะ부품ก็จะแปลว่าชิ้นส่วน อันนี้ก็จะแปลว่าชิ้นส่วนตกลงมาค่ะ 상자가 위에서 낙하했어요. 상자ก็คือกล่องคำเดียวกับคำว่าปักซื้อนะคะ แล้วก็ 위에서ก็คือจากข้างบน 낙하했어요ก็คือมันตกลงมาแล้วนะคะจะแปลว่ากล่องตกลงมาจากข้างบนค่ะ ถ้าเป็นป้ายเตือนนะคะ ก็จะเขียนว่า낙하주의อ่า 낙하주의ก็แปลว่าระวังของตกต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะ 누락하다 누락คำนี้ก็จะแปลว่าการตกหล่นคำนี้จะไม่ใช่สิ่งของที่ตกนะคะ ก็คือการตกการขาดนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเอกสารตกหล่นอะไรเงี้ยนะคะ 서류 누락이 있어요 อ่า 서류 누락이 있어요 서류ก็คือเอกสารนะคะ 누락이 있어แปลว่ามันมีการตกหล่น อันนี้จะแปลว่ามีเอกสารตกหล่นค่ะ 납품 수량이 누락됐어요. 납품คือการส่งของนะคะ 수량แปลว่าจำนวน 누락됐어요แปลว่ามันตกหล่นมันขาดหาย อันนี้จะแปลว่าจำนวนการส่งของตกหล่นค่ะ ความหมายก็คือจำนวนไม่พอจำนวนมันขาดนั่นเองนะคะ ค่ะคำว่าตกในภาษาเกาหลีก็มีเยอะนะคะ ก็แยกใช้ตามสถานการณ์เอาค่ะ